คุตบะห์วันศุกร์จากมัสยิดอัลฮะรอม โดยเชคดร.อับดุลเราะห์มาน อัซซุเดซ ตั้งแต่แสงแห่งบทบัญญัติอิสลามเริ่มส่องแสงไปทั่วจักรวาลโลกก็เต็มไปด้วยความปลอดภัยความสงบสุข และความยุติธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมต้องการและหวังจะได้สัมผัส ในหะดีษมีรายงานว่า ผู้ใดตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และเขาปลอดภัยในหมู่พวกเขาเองสุขภาพดีและมีอาหารพอในวันนั้นเสมือนว่าเขาครอบครองโลกทั้งใบ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความมั่นคงในชีวิตมนุษย์ หนึ่งในประเด็นสำคัญของยุคสมัยใหม่ ที่มีผลกระทบต่อมนุษยชาติ คือการรุกรานทางความคิดซึ่งแทรกซึมเข้าสู่โลกอิสลาม และส่งผลกระทบต่อคนทั่วไป โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนด้วยการปลูกฝังแนวคิดเบี่ยงเบนที่ทำลายความเชื่อและศีลธรรม ความมั่นคงทางความคิดถือเป็นหนึ่งในรูปแบบที่สำคัญของความมั่นคง เพราะส่งผลต่ออารยธรรมของชาติ และการดำรงอยู่ของศาสนา เยาวชนที่มีศรัทธาควรระมัดระวังภัยอันตรายเหล่านี้ ให้ดีอย่าปล่อยให้ตนเองตกเป็นเหยื่อของแนวคิดที่บิดเบือน และยึดมั่นในคัมภีร์อัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลอและเดินตามแนวทางของบรรพชนที่ดีงาม สลัฟ ความมั่นคงและความสงบสุขของสังคม เป็นรากฐานที่สำคัญในการรับมือกับวิกฤตการณ์ต่างฮ่าฮ่าต้องมีความสามารถในการรักษาเสถียรภาพท่ามกลางสภาวะที่เปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หน้าที่ของประชาชนทุกคนคือการร่วมกันยืนหยัดต่อพฤติกรรมอาชญากรรมที่หวังผลร้ายต่อความสามัคคีในสังคม รวมถึงการปล่อยข่าวลวงการใส่ร้ายการบิดเบือนคำพูดของผู้นำหรือผู้รู้และต้องร่วมกันเสริมสร้างความมั่นคงในสังคมด้วยการรายงานสิ่งที่เป็นภัยร้ายแรง ประวัติศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่พ้นจากการเป็นเป้าของผู้ที่อิจฉาและอาฆาตไม่ว่าจะเป็นบุคคลองค์กรหรือประเทศพวกเขาจะถูกโจมตีด้วยลูกศรแห่งความอิจฉาและความเกลียดชัง แต่ไม่มีพลังใดจะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ได้นอกจากการพึ่งพาพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงอำนาจเท่านั้น จำเป็นต้องเน้นย้ำถึงความสำคัญของความมั่นคงในชีวิตที่สงบและบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเป้าหมายของการเคารพภักดีและเป็นคุณค่าของอารยธรรมอิสลาม เราขอย้ำถึงความสำคัญของการยึดมั่นในระบบคำสอนและแนวทางปฏิบัติ โดยอาศัยคำวินิจฉัยที่ชัดเจนและไม่มีทางรอดจากความท้าทายทั้งหลาย เว้นแต่ด้วยการรวมพลังและความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ประชาชาติอิสลาม